นี่เป็นตัวอย่างที่ติดกับชุดบาน UPVC นะคะ เป็นบานเลื่อนแบ่งสอง บานนี้เป็นบานตาย บานนี้เปิดปิดได้ เราก็จะติดส่วนที่เป็นบานที่เปิดปิดได้นะคะ แต่บานนี้ติดตัวล็อกก้นหอย เลยจำเป็นจะต้องดัดแปลงการติดตั้ง ตรงนี้นะคะ ปกติเราจะติดตรงนี้เนาะ แต่พอมันมีตัวล็อกปุ๊บเลยต้องดัดแปลงโดยการเสริมกรอบแล้วก็แปะทับหน้าวงกบเอาค่ะ นี่นะคะ ปึ๊บเวลาติดก็คือ นี่ดึงลงบนลงล่าง เวลาไม่ใช้งานก็ ติดเข้าไปได้ โดยที่ ตัวล็อก ก็ยังทำงานได้อยู่เหมือนเดิม